สวัสดีค่ะนัตตี้พลอยชมพูค่ะ เจอกันในคลิปนี้นะคะ ก็มันใกล้จะซัมเมอร์แล้วนะคะ ก็เลยสิ่งที่สำคัญสำหรับสาวๆที่ประเทศไทยนะคะ นั่นก็คือครีมกันแดดนั่นเองเพื่อป้องกันแสงแดดไม่ให้มาโดนผิวเราไม่ให้ผิวเราเนี่ยคล้ำเสียลงมากกว่าเดิมนะคะ และที่สำคัญก็คือใกล้จะเทศกาลสงกรานต์แล้วนะคะ ก็คือว่าสงกรานต์เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าอยากเล่นไหมก็อยากเล่นนะคะ แต่ว่าก็ไม่อยากโดนแดดด้วย แล้วก็อยากแบบว่าผิวขาวสว่างใสนัตตี้ก็เลยไปเสาะแสวงหานะคะ กับครีมกันแดดที่สามารถกันแดดได้นะคะ เอส พี เอฟ ค่อนข้างสูงมากๆเลย แล้วก็สามารถปรับสีผิวให้สว่างขึ้นได้ และที่สำคัญคือต้องกันน้ำด้วยนะคะนัตตี้ก็มาได้ตัวนี้มาก็เลยจะมาเมาส์มอยให้ฟังกันในคลิปนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้มีชื่อว่า พี แอล ดี ดี Cream นะคะ Sunscreen เอส พี เอฟ หนึ่งร้อย พี เอ บวกบวกบวกนะคะ จากแบรนด์ Jelly เห็นแพ็กเกจน่ารักฟุ้งฟริ้งขนาดนี้นะคะ คือตัวนี้เนี่ยมันเป็น ดี ดีครีมที่ทาผิวกายนะคะ ย้ำว่าทาผิวกายอย่าเอาไปทาหน้าเด็ดขาดนะคะ ไม่ได้เลยนะจ๊ะ ตัวนี้ก็จะเป็น ดี ดีครีมที่ปรับผิวกายของเราให้ขาวสว่างใสขึ้นนะคะ ทันทีเลย แล้วก็สามารถกันแดดได้กันน้ำได้นะตี้ก็เลยจะเอามาเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะคะนัตตี้จะทาตัวนี้แหละในวันสงกรานต์นะคะ ก็เลยเอามาบอกก่อนนะคะ เผื่อที่สาวๆคนไหนชอบแล้วก็อยากที่จะไปหาซื้อตามก็ไปหาซื้อได้นะคะ เดี๋ยวใกล้ถึงวันแล้วจะแบบหาไม่ทันนะตี้ก็เลยต้องมารีบบอกนะคะ โอเคมาดูคุณสมบัติพิเศษนะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้าตาของหลอดนะคะ หลอดนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นครีมบำรุงนะคะ คือจะมีสารบำรุงในตัวนี้ด้วย แล้วก็สามารถป้องกันแสงแดดได้นะคะ ถึง เอส พี เอฟ หนึ่งร้อย พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ที่สำคัญคือเขาสามารถกันน้ำได้ด้วยนะคะ คือตัวนี้จะให้ความขาวทันทีที่เราทานะคะ ปรับสีผิวให้สว่างใสขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งด้วยนะคะ สามารถมอบความชุ่มชื้นได้นะคะ ปกปิดจุดด่างดำต่างๆบนผิวกายนะคะ แล้วก็ช่วยปกป้องรังสี ยู วี เอ ยู วี บี ด้วยนะคะ เวลาที่เราทาตัวนี้นะคะ สักพักนึงเนี่ยมันจะมีเหมือนเป็นหยดน้ำออกมาเล็กๆเล็กๆนะคะ ก็คือว่าจะให้ให้ความชุ่มชื้นกับผิวด้วย แล้วก็ปรับผิวให้สว่างขึ้นนั่นเองนะคะมาดูเนื้อของผลิตภัณฑ์นะคะ จะเป็นสีขาวที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ กลิ่นของเขาค่อนข้างที่จะหอมมากๆนะคะ เหมือนเหมือนขนมเลยนะ เหมือนกับนี่แหละแพ็กเกจของเขาน่ารักฟรุ้งฟริ้งขนาดนี้นะคะ ก็เวลาที่เราทาลงไปสักพักเนี่ยมันจะเป็นแบบหยดน้ำออกมานะคะ อันนี้นัตตี้บีบเยอะๆให้เห็นเฉยๆนะ คือเวลาเกลี่ยไปสักพักนึงนี่เนื้อครีมมันจะดูแบบอ่อนนุ่มลงนะคะ เพราะว่ามันจะมีเหมือนเป็นหยดน้ำเล็กๆเล็กๆออกมานะคะ คือมองไม่เห็นหยดน้ำนะคะก็จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วย แล้วก็ปรับสีผิวให้สว่างขึ้นนะคะ อ่ะเดี๋ยวลองทาด้านนี้เลยละกันนะคะ แขนด้านซ้าย นะจ๊ะว่ามันจะแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ทาแล้วมันรู้สึกเย็นๆอะเพราะว่ามันมีเหมือนเป็นหยดน้ำออกมา ใครที่ชอบความขาวแบบขาวออร่าเจิดจรัสเนี่ยต้องต้องชอบตัวนี้มากๆเลยเพราะตัวนี้จะเน้นแบบความออร่าเจิดจรัสอย่างแรงกล้านะคะ หอมแบบเหมือนทาน้ำหอมเลยนะคะโอเคตอนนี้นัตตี้ทาเสร็จแล้วนะคะคือตอนแรกเนี่ยหลายคนก็อาจจะตกใจว่าเอ๊ะบีบออกมาแล้วทำไมมันดูขาวเวอร์ขนาดนั้นแต่ว่าพอเราทาลงไปบนผิวนะคะเหมือนมันจะปรับสีของมันให้เข้ากับสีผิวของเราไปโดยอัตโนมัตินะคะ อัตโนมัติแล้วก็ไม่มีความแบบว่าเหนียวเหนอะหนะใดทั้งสิ้นนะคะที่สำคัญคือไม่ติดขนเลยนะคะก็นัตตี้เป็นคนที่ค่อนข้างขนเยอะมากๆนะนัตตี้เป็นคนขนเยอะมากๆนะคะก็เวลาที่ทาเนี่ยก็ไม่ได้ติดขนเลยค่ะแขนขาวขึ้นมาเยอะมากเดี๋ยวลองเปรียบเทียบกับอีกหนึ่งด้านที่ยังไม่ได้ทานะคะจึงนี่ ก็เปรียบเทียบกันดูนะคะระหว่างสองข้างข้างที่ทากับข้างที่ไม่ได้ทานั่นเองนะคะมีสิ่งหนึ่งที่อยากทดสอบนะคะกับ ดีดีครีมตัวนี้นะก็คือทดสอบการกันน้ำนั่นเองนะคะนัตตี้จะฉีดสเปรย์น้ำแร่นะคะลงบนแขนละกันนะคะที่จะขอฉีดสเปรย์น้ำแร่นะคะลงบน บริเวณแขนที่ ทา บี บี นะคะเมื่อสักครู่นี้เยอะๆเลยละกันนะคะจะได้เห็นว่า มันกันน้ำจริงๆหรือเปล่านะคะ ตอนนี้น้ำหยดหยดหยดเปียกหมดเปียกหมดโอเค แล้วก็ถูถู กันน้ำได้จริงๆหรือเปล่านะคะเพราะว่าถ้าเราเลือกดีดีครีมที่ทาผิวกายไปเล่นสงกรานต์เนี่ยมันต้องมีการแบบว่าถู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 อย่างนี้แน่นอนเลยนะที่ว่านะใช้กระดาษทิชชู่นะคะซับ ซับกระดาษทิชชู่แล้วนะคะเดี๋ยวลองเทียบว่าเอ๊ะมันหลุดจริงหรือเปล่านะคะนี่ค่ะกับข้างที่ไม่ได้ทานะคะ ไม่หลุดเลยนะคะก็ถือว่าผ่านนะคะสงกรานต์นี้จัดได้เลยนะตี้มา confirm แล้วนะคะ แขนข้างนี้นะคะก็หลังจากที่โดนน้ำผ่านการเช็ดผ่านการถูไปหลายรอบนะคะก็นี่แหละไม่หลุดเลยนะคะเทียบกับอีกด้านหนึ่งที่ยังไม่ได้ทานะคะสำหรับราคานะคะก็ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะจะหลอดประมาณเท่านี้เลยนะคะหนึ่งร้อยมิลลิลิตรเนี่ยข้างกล่องเขาจะเขียนว่าสี่ร้อยห้าสิบบาทตรงนี้นะคะตัวเล็กๆนะคะแต่ว่านัตตี้ซื้อมาได้ประมาณ
สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ก็นัตตี้ซื้อได้ที่ ไอ จี นะคะเดี๋ยวตี้จะขึ้นช่องทางการซื้อให้ที่ด้านล่างนี้เลยละกันอย่างชัดเจนนะจ๊ะสำหรับวิธีใช้นะคะก็ทาตัวนี้ก่อนที่จะไปออกแดดประมาณสิบห้านาทีก็เท่านั้นเองนะคะสามารถทาได้บ่อยครั้งตามที่ต้องการได้เลยนะคะพี่คะทาแล้วมันจะขาวแบบนี้ถาวรเลยหรือเปล่าไม่ใช่นะคะอาบน้ำมันก็จะออกนะคะก็คือตัวนี้มันเป็น ครีมกันแดดนะคะที่แบบว่าเคลือบผิวของเราแล้วก็สามารถปรับสีผิวของเราให้สว่างขึ้นเมื่อเราอาบน้ำมันก็จะออกนะคะเป็นสีผิวปกติของเราเหมือนที่ยังไม่ได้ทานั่นเองนะคะมันไม่ได้ขาวถาวรทันทีเลยก็หวังว่าจะถูกใจนะคะสาวๆหลายๆคนที่มองหา ครีมที่สามารถปรับสีผิวให้สว่างขึ้นด้วยนะคะกันแดดแล้วก็กันน้ำเพื่อต้อนรับซัมเมอร์ที่จะถึงนี้แล้วก็รวมไปถึงเทศกาลสงกรานต์นั่นเองนะคะแล้วก็ส่วนคลิปสงกรานต์นี้นัตตี้จะมาทำแน่นอนรอติดตามกันน่าจะเป็นประมาณช่วงกลางๆเดือนมีนาคมนะคะติดตามกันด้วยละกันนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่มาดูคลิปนัตตี้ด้วยนะคะแล้วก็สามารถไปพูดคุยเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจนัตตี้พลอยแล้วก็ ไอ จี นัตตี้หนึ่งหนึ่งด้วยนะคะแหมพูดผิดเลยแล้วก็อยากให้นัตตี้รีวิวอะไรเป็นพิเศษนะคะก็สามารถบอกนัตตี้ที่ด้านล่างนี้เลยนะคะใต้คอมเมนต์ที่ YouTube หรือว่าไปบอกที่ช่องทางไหนๆก็ได้ที่บอกไปนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อุ้ย